ย่าดวงดาวเฝ้าไข้ไม่ห่างน้องมียาป่วยหนักเป็นห่วงหลานสาวสุดหัวใจ กำลังใจและความเป็นห่วงยังคงมีมาถึงน้องมียา ลูกสาววัยกำลังซนของสองคุณพ่อคุณแม่ คนบันเทิง กระแตเสาวคนและเติ้ลตะวัน อย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ทราบข่าวเรื่องอาการป่วยจนต้องนอนแอดมิดในโรงพยาบาล โดยหนึ่งในคนสำคัญที่ดูจะเป็นห่วงทั้งร่างกายและความรู้สึกของน้องมียาไม่น้อยไปกว่าใคร ก็คงจะหนีไม่พ้นดวงดาวจารุจินดา หรือย่าดวงดาวนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ ที่คอยเดินทางมาเยี่ยม มาเฝ้าดูแลหลานสาวอยู่ไม่ห่างแทบจะตลอดทั้งวัน ขณะที่ล่าสุดทางด้านกระแตเสาวคนก็ได้เผยความคืบหน้า เรื่องการรักษาผ่านช่องทางอินสตาแกรมสตอรี่ให้แฟนๆ และหลายคนที่เป็นห่วงน้องมียาได้อัปเดตด้วยว่า สงสารลูกจังอยากกลับบ้าน แต่หนูยังไม่กล้าลุก หนูกลัวอ้วก หนูกลัวเวียนหัว ยังไม่ยอมตั้งตัวเลย แต่วันนี้หนูไม่อ้วกเลยค่ะ คุณย่ามาอยู่ด้วยเกือบทั้งวันเลย